ใช่
บางคนชอบบอกว่าแบบเอ้ย 1.3 น้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ปิดก็ใช้มือทั้งคู่
<laughs>
เบนซ์จะยังดูประกอบไม่แน่นเท่าของ BMW
มันซ่อนความเป็นขับหน้าได้บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่หมดอยู่ดีถ้าเป็นเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ย เวลาเพื่อนๆนึกถึงรถยุโรปไซส์ขนาดเล็กสุด มันจะหนีไม่พ้น Mercedes-Benz CLA คันเดียวเท่านั้นโดยที่ไม่มีคู่แข่งเลยครับ แต่ในปีนี้ Mercedes-Benz Thailand ได้ส่ง A-Class Sedan เข้ามาแข่งในตลาดนี้ครับ
และแน่นอนครับ ทาง BMW ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจส่งซีรีส์2 Gran Coupe ลงในการแข่งขันนี้ด้วย และวันนี้นะครับ เราจะทดสอบทั้ง 2 คันนี้ในทุกๆมิติ และเป็นการ drag race ครั้งแรกของ Carbustion ด้วย
ใช่แล้วครับ รีวิวในฉบับของ Carbustion ต้อง performance เด็ดๆ แน่นอนครับ แต่ผมสายตาดาวเนี่ย ขอเลือก A-Class ก่อนแล้วกันนะครับ
ผมก็คงต้องขับใบพัดแล้วสิครับ
จริงๆ นี่ก็เป็น EP แรกของซีรีส์ Head to Head ระหว่าง A-Class กับ Series 2 ใครที่ไม่อยากพลาด Drag Race ระหว่าง 2 คันนี้ และคันอื่นๆ อีกมากมายในอนาคตอันใกล้ อย่าลืมกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับสำหรับวันนี้เราจะนำมาจอดเทียบกันให้ดูทุกมิติเลยแหละครับ
จริงๆ ต้องบอกก่อนครับว่าเจ้า A-Class Sedan เนี่ยคู่แข่งมันไม่ใช่2 Gran Coupe นะ มันคือ 1 Series Sedan ซึ่งมันขายแค่ในจีนอย่างเดียว
อือฮึ แต่ของเราเนี่ยก็ได้ซีรีส์2 Gran Coupe มาแทนจริงๆแล้วซีรีส์2
ใช่
Gran Coupe เนี่ยมันจะชนกับ CLA ซึ่งบ้านเราเนี่ย CLA เนี่ยเป็น 45 กับ 35 หมดเลย
ก็คือเป็นตัวแรงตัวแพงไปเลย
คือการตลาดของเบนซ์เนี่ยเขาคงอยากแยกแหละว่ารถ สี่ประตูคูเป้เนี่ยเป็นรถตัวแรงไปเลย
ใช่ใช่ก็คือเห็น CLA ก็คือรู้เลยว่าเป็นตัวแรงจะได้ไม่ต้องมาสับสนว่าเอ้ยแรงหรือว่าตัวล่างอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราก็ได้มาอย่างเงี้ย
รู้เลยว่าเป็นตัวแรง ใช่ ใช่ใช่
ก็ประเทศไทยตามตลาดนี้เราก็เดี๋ยวเราก็ head to head คู่นี้แหละครับ
ใช่เพราะว่าเน้นราคาด้วยลักษณะการใช้งาน
ใช่
position ในการตลาดเนี่ยก็คล้ายๆกัน
ครับผม
ไปเราไปดูกันดีกว่าว่าเราเทียบอะไรกันบ้าง
รุ่นที่จะรีวิวเป็นรุ่นประกอบในประเทศแล้วครับ ส่วนความแตกต่างระหว่างรุ่นประกอบในกับนำเข้าก่อนหน้านี้ ให้ไปดูในรีวิวเจาะลึกของแต่ละคันได้เลยครับ เราทำไว้หมดแล้ว และรุ่นย่อยที่นำมาในวันนี้ก็คือเจ้า A200 AMG Dynamic กับตัว 220i Gran Coupe M Sport แม้ว่าจะไม่ใช่ตัว A200 Model Year 2021 แต่เดี๋ยวเราจะอัปเดตออปชันให้เพื่อนๆอีกรอบตอนท้ายคลิปครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ point to point เลยระหว่าง 2 คันนี้ว่ามีอะไรแตกต่างมีอะไรเหมือนกันบ้าง
เนี่ยครับจอดเรียงกันแล้วนะครับผม
ใช่ เริ่มจากทางด้านนอกก่อนนะครับ ด้านหน้าเลยเริ่มที่เบนซ์อ่ะ
ของเบนซ์ก่อนเลย เบนซ์ได้กระจังหน้า Diamond Grille แน่นอนนะครับเป็นกระจังหน้าที่มีในรถเบนซ์เกือบทุกรุ่นแล้วในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเพชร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 อย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่เพชรนะแล้วก็จะเป็นดาวจมนะครับBM ได้อะไรกระจังหน้า
BM ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ ซึ่งมีการเล่นมิติ มีการหยักด้านบน แล้วก็มีการใช้โครเมียมตัดทำให้มันดูมีมิติแล้วก็ดูใหม่มากกว่า BM รุ่นก่อน
อืม
พูดถึงกระจังหน้าแล้วไม่พูดถึงไฟหน้าไม่ได้นะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า LED เต็มระบบนะครับของ BMW แต่ว่าข้อดีเลยก็คือมันจะไม่แบ่งครึ่ง Daytime Running Light แบบตัวอย่างซีรีส์3หรือ X5 ถ้าเป็นตัวไม่ใช่ตัว
อืม
Laser Light จะเป็นครึ่งเดียวเนาะ อันนี้ก็คือจะให้เต็มวงมาเลย
อ๋อ ก็คือดูกลางคืนอ่ะมันก็ยังแบบดูเป็น BM จริงๆอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ Laser Light นะ เป็นไฟ
ไฟธรรมดา
LED ปกติใช่
ไฟเลี้ยวก็จะเป็นขีดด้านบนนะครับ
ส่วนของเบนซ์
ของเบนซ์ก็เป็นไฟ LED ระดับเดียวกันนะแล้วก็ Daytime Running Light ก็เป็นแบบเนี้ยคือจริงๆดูเผินๆเหมือน
เป็นหยักเดียว
CLS Baby CLS เลยนะเอาผู้เชี่ยวชาญมาดูบางทีผมดูไกลๆอ่ะผมดูไกลๆผมยังดูผิดเลยอ่ะ
ใช่ ก็ดูเรียบ ดูเรียบดูหรู แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างคันนี้เนี่ยก็ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ แต่ของ BM ก็มีไฟตัดหมอก LED ให้
เพราะว่าคันนี้เขาเป็นชุดแต่ง AMG มันก็จะไม่ได้ไฟตัดหมอกอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะจัดเต็มเรื่อง Aero นะฮะ
ใช่
ตรงนี้ก็จะมีช่องที่แบบเป็น Air Curtain ออกไปได้ใช่
รีดอากาศ ทางด้านข้าง ของ BM มีไหมเนี่ย
มีปะ
อ๋อของ BM
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน ใช่ ก็คือตัดเข้าทางนี้ออกบริเวณนี้เหมือนกัน
โอเค
ถัดต่อมาเลยนะครับ ก็คือ ชุดแต่ง คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว M Performance นะครับ เป็น
ชุดแต่ง M Sport
ใช่ Individual High Gloss Shadow Line นะครับ เป็นแบบสีดำเงาทั้งคันเลย
ก็คือตกแต่งจะเป็นคลิปดำหมดทั้งคัน
ใช่เน้นความสปอร์ตมากกว่า
A-Class ก็ได้ชุดแต่งเป็น AMG Body Styling นะครับก็คือชุดแต่งแบบ AMG นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างก็มีอะไรครับมีล้อ
จริงทั้งคู่ให้ล้อมาเท่ากันนะ 18 นิ้วเหมือนกัน
เป็นลายอันนี้ก็เป็น 2 ก้านคู่เหมือนกันเลย
ลาย 5 ก้านคู่เหมือนกัน แล้วก็ two-tone ด้วย
ทูโทนด้วย
ก็คือเป็นเงินสลับสีเข้มเนี่ยทำให้มันยิงดูคล้ายกันเนาะ แต่ล้อ 18 นิ้วของ BM เนี่ยดูใหญ่กว่า เพราะว่าของเบนซ์เนี่ยใช้ขอบที่หนากว่า
เบนใช้ขอบที่โตเพื่อทำให้เบรกดูโตขึ้นแต่ล้อจะดูเล็กลงแต่ล้อจริงๆไซส์เท่ากันนะแล้วแต่ชอบ
ใช่แต่เราดูเล็กลง
นะครับยางก็เป็นยางเรเดียล
ยางเป็นเรเดียลทั้งคู่
ยางเรเดียลทั้งคู่ไม่ใช่ยาง run flat นะครับผม มาถึงไฮไลท์ก็คือที่เราพูดในตอนแรกว่ารูปทรงของรถจริงๆมันไม่ใช่คู่แข่งกันเพราะว่า
หลังคา
A-Class เนี่ยมันเป็นซีดานใช่ไหม
ใช่
หลังคาลักษณะก็จะหักลงแล้วก็
ก็คือมีมุมยื่นลอยมานิดนึงแล้วค่อยหัก
ใช่
ส่วนทาง BM เนี่ยก็จะเป็นหลังคาที่ อย่างว่านะมันเป็นรถ Gran Coupe Gran Coupe ก็คือเป็น coupe ที่ยืดออกมา แต่จริงๆแล้วของซีรีส์2เนี่ยใช้กับซีรีส์4ซีรีส์8ไม่ได้
ใช่
Gran Coupe ของมันเนี่ยก็คือเป็นหลังคาเน้นหลังคาลาดอย่างเดียวเป็นหลัก
คือส่วนตัวรู้สึกว่าพอซีรีส์2มาทำ Gran Coupe เนี่ย ด้วยความที่รถมันสั้นมันไม่ได้ยาวเหมือนซีรีส์4ซีรีส์8พอทำออกมาเสร็จมันเลยดูอ้วนๆมันกลายเป็นเหมือนพวก X4 X6 เหมือน SUV Coupe ซะงั้น
เหมือน X4 ที่ ย่อส่วนลงมา
แต่ก็แล้วแต่คนชอบ
แล้วก็ประตู
ประตู
ลืมพูดไปเลย ประตูนะครับของ BM เป็นแบบ frameless นะครับ ข้อดีคือมันดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยว แต่ข้อเสียเลยก็คือหนึ่งก็คือเรื่องการเก็บเสียงที่ไม่ค่อยดี แล้วก็การพับกระจกเนี่ย มันลงได้ไม่สุด
ถือว่าเหลืออยู่เยอะอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่อันเทียบของเบนซ์บ้าง
ของเบนซ์ก็คือประตูมีขอบเก็บเสียงได้ดีกว่านะครับ
ของเบนซ์ก็เป็นประตูปกติ อ้าวเปิดไม่ได้อีก เปิดไม่ได้
<laughs>
ก็จะเก็บเสียงได้ดีกว่านะครับ ไปดูด้านหลังกันต่อ ส่วนด้านท้ายกันบ้าง
อ่ะ
ด้านท้ายของ BM เนี่ยก็เป็นสมัยใหม่เนาะ BM เป็นแนวยาว ไฟแนวยาวเป็นหลัก ทางด้านล่างก็เป็น diffuser มาให้ มีท่อออกจริงทั้งสองข้าง
diffuser ก็ดูเหมือนแบบทำมาเพื่อการตกแต่งอ่ะ ดูไม่น่า มันน้อยมากเลยอ่ะนะครับ
มากกว่า
แต่จริงตรงนี้ไม่เคยเห็นใน BM รุ่นไหนเลยนะ ที่แบบเป็นเส้นตรงแล้วก็มีไอ้นี่คั่นอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ของเบนซ์ก็ด้านล่างก็เป็นท่อไอเสีย แต่ว่าติดกันชนนะครับ ท่อไอเสียไม่ใช่ท่อออกจริงตรงนี้
จะเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ ท่อออกจริงอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ
ข้างหนึ่งเป็นท่อเพื่อความสวยงาม
แล้วก็มี diffuser ให้
ดูเป็นเทรนด์ใหม่นะครับในการทำท่อแบบนี้
อ๋อแต่สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือการเปิดของเบนซ์เนี่ย ก็คือกดเปิดอย่างเดียว ไม่มี kick sensor ให้ แต่ของทาง BMW เนี่ย นี่นะครับ ก็มี kick sensor ให้สำหรับเปิด แต่ว่าตอนปิดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ต้องใช้มือดึงเหมือนกัน
ใช้มือดึงอยู่ดี
ใช่
ซึ่งความจุของทั้งคู่ก็คือเท่าๆกันประมาณ 400 ลิตรนิดๆ
420ถึง430 ลิตรเท่าๆกันแล้วก็พับได้ทั้งคู่เลย
ประมาณนั้น
พับแบบ 40 20 40 ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่นะครับ
ใช่ ก็อ๋อแต่ของ BM เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือมันสันมันไม่สูงมาก ของเบนซ์เนี่ยสันจะสูงมากกว่า
การยกของก็คือ
อันนี้มันจะ
ลูดออกมาได้เลยฟึบ
ใช่ มันจะไม่ใช้แรงมากเท่าไหร่แต่ด้วยความที่มันเป็นท้ายคูเป้
นะฮะ
ก็ช่องเปิดของตัว BM เนี่ยเป็นท้ายคูเป้นะครับ ช่องเปิดเนี่ยจะดูเล็กกว่า แต่ของทางเบนซ์
ต่างกับของเบนซ์ของเบนซ์เป็นตัวซีดาน หลังมันจะแบบอย่างเงี้ย หลังมันจะกว้างกว่าทำให้ยกของ
ใช่ทำให้ยกของดูง่ายกว่า
เหมือนกับปิดจุดอ่อนตรงที่มันยื่นลงมาตรงเนี้ย
แต่ก็ต้องแลกกับที่มี
ตรงนี้มันยื่นขึ้นมาเวลายกของมันก็ต้องยกมี
บริเวณสัน ตรงกลับประตู
step นะครับ
ของ BM จะเรียบกว่า ปิดก็ใช้มือทั้งคู่
<laughs>
<laughs> ไม่มีไฟฟ้าอะไรช่วย
ครับเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราไปต่อข้างในกัน
ข้างในกันนะครับ
และ Carbustion ก็ได้อยู่ใน TikTok แล้ว
เอาอาร์ดีเอ็ม
ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวตั้งสั้นๆ เรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวมาดูinterior ของเจ้า A-Class กันก่อนนะครับ ก็สไตล์ของเบนซ์เนี่ยก็จะดูหรูหราดูเยอะๆ ดูเหมือนแบบหลุดมาจากโลกอนาคตนะฮะ แอร์กลมๆ 3 อันแบบเป็นเว้นแบบรูจรวดอ่ะ คือแบบดูอนาคตมากครับ แล้วก็ที่เด่นของเบนซ์เนี่ยก็คือเป็น Ambient Light 64 สีนะครับ เปลี่ยนกันแบบไม่เบื่อกันเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างที่ว้าวของฝั่งเบนซ์เนี่ยก็คือ MBUX นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการที่ถือว่าค่อนข้างฉลาดนะทำแล้วทำออกมาได้ดูสวยด้วย จอนี่คือชัดคมมากนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถคุยกับมัน สามารถ activate กับมัน activate มันได้ด้วยให้ Mercedes นะครับ ซึ่งเราแบบเล่นโจ๊กกับมันก็ได้ คือแบบว่า เหงาๆก็คุยกับรถได้เลยครับ แล้วก็ตัวเบาะของฝั่ง Benz เนี่ยจะได้เป็นเบาะที่เป็นหนัง Dinamica สลับกับไมโครไฟเบอร์นะครับ ก็คือเป็น Alcantara นั่นแหละ คือเหมือนมันจะทำให้เราหนึบติดกับที่นั่งมาก แล้วก็เบาะมันจะไม่ค่อยโอบเท่าของ BM นะครับมานั่งทางไกลเนี่ยผมรู้สึกว่าสบายกว่า นะ แล้วก็ เนี่ยไม่มีซันรูฟมาให้ อันนี้ก็เหมือนเป็นของที่คนไทยอยากให้ใส่กันมา แต่ว่าใส่มาก็มีแต่ปัญหาเรื่องน้ำรั่วนะไม่รู้ใส่มาทำไมนะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันบ้างนะ มาดูเบาะหลังของ A-Class บ้างนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ดีกว่า CLA รุ่นตัวก่อนนะ คือดีในเรื่องของความยาวของเบาะ แต่ว่าที่คิดว่าแย่ลงอ่ะคือเบาะมันเตี้ยลง เนี่ยขนาดผมเป็นคนที่ไม่ได้ขายาวมากนะ ผมสูงแค่ 168 เอง ตรงนี้ยังมีแกลบเยอะมาก วิธีที่ทำให้นั่งสบายก็คือการ เสียบขาเข้าไปในเก้าอี้คนหน้านะครับ แต่มันก็ยังไม่พอดีอยู่ดี ในส่วนของ headroom ก็ เหลือประมาณฝ่ามือนะครับ ความสูงของผม มีที่วางแก้วนะครับ ก็ ถือว่าให้มาพอเพียง มีที่เก็บของอะไร สามารถใช้การได้ แต่ว่าอีกจุดอ่อนหนึ่งคือไม่มีแอร์หลัง เนี่ยครับ เป็นช่องโล้นๆเลยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB มาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่ง BM บ้างครับ
ในส่วนของฝั่ง BMW นะครับก็ ภายในธีมโดยรวมเนี่ยไม่ได้ดู futuristic มาก ไม่ได้ดูหรูหราแบบอลังการมาก แต่ว่าก็เน้นการใช้งานจริงนะฮะก็เหมือนกับ BM รุ่นอื่นที่การใช้งานครบครันนะฮะ หน้าจอก็เป็น touch screen แต่ว่าไม่ใช่จอใหญ่ไม่มี gesture control ให้นะครับ แล้วก็ความคมชัดเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีเลยเป็น iDrive 7.0 นะครับ มีระบบ Hey BMW
Good evening. What can I help you with?
ก็สามารถพูดคุยกับรถได้นะครับ แล้วก็คันนี้ให้ซันรูฟมานะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่คนไทยเนี่ย เรียกร้องกันมามาก แต่ว่าแดดก็ร้อน แล้วก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้เปิดไทยทุกวันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็มีดีกว่าไม่มีเนาะ ส่วนภายในเนี่ย ambient light ต่างๆเนี่ยก็สีไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีกี่สี แต่คือ ไม่ถึง 64 สีแน่ๆนอน แต่ว่า ambient light เนี่ยเขาเลิกใช้เป็นเส้นตรงๆ โล่งๆเขาใช้เป็นการออกแบบแบบเป็นเส้นค่อยไปค่อยมาเป็น spindle ตรงนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกใน BM เลยที่ผมเห็นเส้นนี้ดูแปลกตามาก ก็มี wireless charging ให้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะสปอร์ตนะครับ ก็เป็นเบาะทรงสปอร์ต ข้อเสียเลยก็คือเวลานั่งทางไกลเนี่ยมันค่อนข้างจะบีบ อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ เวลานั่งอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันบีบรัดไปนิดนึง มันนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเทียบกับฝั่งของเบนซ์เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างครับ สำหรับทางตอนหลังนะครับ หลายๆคนคงอยากรู้ว่า space ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับรถหลังคาลาดแบบนี้ ก็ของ BM เนี่ยเป็นท้ายหลังคาลาดจริง แต่ว่ามีการเว้าส่วนของศีรษะเนี่ยทำให้ ก็มีพื้นที่เหลืออยู่บ้างนะครับ ผมสูง 179 เซนก็คือ headroom เหลือประมาณ 2 นิ้ว อันนี้คือนั่งแบบหลังค่อนข้างชิดเบาะนะครับ แล้วก็legroom ก็ยังเหลืออยู่ แล้วก็ตำแหน่งเบาะเนี่ยไม่ได้ต่ำแบบในของเบนซ์นะครับทำให้การนั่งเนี่ยไม่ต้องชันเข่าเท่า อย่างอื่นก็มีที่เก็บของทางด้านข้างให้นะครับ ข้างประตู ที่วางแก้วเนี่ยก็จริงๆก็มีให้เหมือนกันทั้งคู่เลยทั้งคู่มีที่วางแก้วให้ แต่ว่าของ BM เนี่ยจะดีกว่าตรงที่ด้านหลังเนี่ยมีแอร์ให้ด้วย เป็นแอร์ตอนหลังนะครับ แล้วก็มี USB-C ให้ 2 ตำแหน่ง ที่เก็บของก็มีให้มาตรฐานครับ แล้วก็หลังคา panoramic ยาวมาถึงตอนหลังเลย แต่ก็เสียอย่างหนึ่งของ BM เลยก็คือไม่มีที่ จับมาให้สำหรับผู้โดยสารนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ เบาะหลังเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจริงๆก็ขึ้นอยู่กับสรีระคนนั่งว่าเป็นคนไซส์ประมาณไหน อย่างถ้าเป็นคนที่ชอบนั่งชันเข่าหรือว่าคนที่สูงหน่อยเนี่ยอาจจะชอบฝั่งเบนซ์มากกว่า เพราะว่าจะมีส่วนของ headroom เนี่ยที่เหลือมากกว่า แต่ถ้าเป็นคนตัวเล็กหน่อยเนี่ยนั่งฝั่ง BM เนี่ยก็อาจจะนั่งสบายกว่า เพราะว่าไม่ต้องชันเข่า แล้วก็หัวไม่ติดด้วยนะครับ
เรามาดูการประกอบซิว่าพอไปไหวหรือเปล่า แอดรู้สึกว่าของ Mercedes-Benz จะยังดูประกอบไม่แน่นเท่าของ BMW เล็กน้อยนะครับ
ดูภายนอกภายในกันหมดแล้ว ไปลองขับ 2 คันนี้กันดีกว่าครับ
ตอนนี้อยู่ Benz A200 AMG นะครับ
C200
ก็ขับขี่ในเมืองเป็นไง คือเป็นรถที่คันเล็กแบบขับขี่สะดวกแบบมุดง่ายถูกไหม
ความรู้สึกคล่องตัวกว่า BM นิดนึง
อืม
อาจจะด้วยขนาดที่จริงมันไซส์ใกล้ๆกันนะ แต่ว่าเบนซ์ดูเล็กกว่าให้ความรู้สึกที่เล็กกว่า มีความคล่องตัวมากกว่า
อือฮึแล้วก็เครื่อง 1.3 เนี่ยคือเร่งแซงคือมันแบบเพียงพอมากๆ บางคนชอบบอกว่าแบบเอ้ย
ใช่
1.3 น้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมชอบข้องใจกับไอ้เครื่องตัวใหม่ของเบนซ์อะแต่คือรหัสเนี้ยเขาใช้กันแบบทุก body เลยนะ ใน GLB ยังแบกไหวอะ
ใช่ GLA ก็ใช้
เออ GLB ที่แบบ7ที่นั่งอะยังไหวชิว
ในต่างประเทศ ก็เทียบกันแล้วเนี่ยคือ 1.3 กับ 2 ลิตรเนี่ยทั้งคู่ของเบนซ์กับ BM เนี่ยก็คือความแรงเอาจริงๆใช้งานทั่วไปอ่ะไม่ค่อยรู้สึกว่าต่างกันมากแต่ character หนึ่งของเบนซ์ของเครื่องเบนซ์เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความดิบกว่า BM แบบบอกไม่ถูกนะ
ๆเหรอ
ใช่คือหนึ่งคือมันมีเสียง wastegate อ่ะมันเข้ามาในรถฟู่
<laughs>
ฟู่ฟู่อ่ะ
เออใช่ใช่ได้ยินเหมือนกัน
ของ BM มีแต่อยู่ข้างนอก เออในรถไม่ค่อยได้ยิน
เออ คือของซีสองอะตอนสตาร์ทอะมันเสียงมันโหดตอนเร่งอะไรเงี้ย
ใช่
แต่หมายถึงจากข้างนอกใช่ปะเออแต่อันเนี้ยคือในจากในรถมันได้ยิน
จากข้างนอก ในรถไม่ได้ยินด้วยอ่ะคนขับมันก็จะมันอ่ะมันก็จะแบบว่าถอนคันเร่งก็จะดังนึกออกมา
เออใช่ และอีกอย่างคือมี paddle shift มาให้ด้วยไงมันเลยเล่นแบบได้ทันใจ
ใช่ แปลกมากทั้งที่คันนี้ดูเป็นรถที่แบบรถซีดานอะเนาะแต่คันนั้นแกรนคูปอ่ะมันควรจะสปอร์ตกว่า
แล้วธรรมดาเออ ใช่ใช่ใช่
feel มันควรสปอร์ตกว่าแต่คันนี้ให้ paddle shift ไปด้วยแต่ของซีรีส์2ไม่มี
อืม ที่สองถ้าจะเล่นคือต้องตบเกียร์ใช่ไหมลากรอบไป
ใช่
เรื่องระบบความปลอดภัยก็ถือว่าครบ ไม่ครบสิ
ความปลอดภัยทั้งคู่คือพอกันอะ
เออพอกัน
อย่าง blind spot ก็ไม่มีให้
อือฮึ
หรือว่า lane keeping ก็ไม่มีให้ มีแค่แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังให้เซ็นเซอร์กันป้องกันการชนเนี่ยมาให้ทั้งคู่นะ
ก็คือไม่ อ่าให้ทั้งคู่
อืม
แล้วก็ที่มีที่มันต้องมีก็คือ cruise control ก็คือให้มา
ก็ให้มาไม่มาตรฐานเหมือนกันเหมือนอ่านกันมาแล้วอะเหมือนอ่านกันว่า
เป็น cruise control เฉยๆเลยนะฮะ เออใช่
ทำเหมือนกันคล้ายๆกัน กล้อง 360ก็ไม่มีมาให้ทั้งคู่ก็เป็นกล้องหลังทั้งคู่เหมือนกันอืม
จริงนะ ก็เป็นกล้องหลังเฉยๆซึ่งจริงรถเล็กก็กล้องหลังก็เพียงพอแหละไม่จำเป็นต้อง 360อะไรแต่
ใช่
จริงๆคันนี้มีไอ้นี่ด้วยนะ
cruise control ก็ไม่
parking assist มาให้ด้วยคือถอยจอดให้ด้วย
จริง BM ก็มีไม่ใช่เหรอ
เออใช่มีทั้งคู่
มีทั้งคู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ย รู้สึกว่าเบนซ์ดังกว่านิดนึงไหม
ก็คือไม่ได้เก็บเสียง
ส่วน
ไม่ได้เก็บเสียงดีกว่ามากขนาดนั้นพอกันที่ความเร็วสูง
เอาเรื่องความคมของอะไรก่อน ความรู้สึกอ่ะเป็นโหมดสปอร์ตก็ได้
บีเอ็มคมกว่านะ
นี่ยังคมกว่านิดนึงแต่ว่าคือเบนซ์ก็ไม่ใช่ไม่คมเลยก็ยังมี
อืม
response ที่ดีอยู่
อืม ช่วงล่างก็คือนุ่ม พอเขาให้มาเป็น lower comfort รู้สึกว่าแบบ ผ่านพวก speed bump อะไรเงี้ยก็คือ ชิลๆนะเป็นรถที่ขับสบายมันยังคงความเป็นสไตล์ของเบนซ์อยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าก็เถอะ
ขับสบาย ใช่ แต่ในโค้ง BM อ่ะใช้ multi-link นะ คันนี้ใช
อืม้
Torsion Beam
เออใช่
แต่ความต่างอะถามจริงก็ ถ้าไม่รู้มาก่อนว่ามันใช้เครื่องใช้ช่วงล่างต่างกันนะเราก็ไม่ค่อยรู้สึกนะไม่ต่างเนาะ
อืม
Torsion Beam กับ multi-link เนี่ย เพราะว่าหนึ่งก็คือรถ performance มันไม่ได้สูงมากด้วยแหละเครื่องยนต์มันไม่ได้แรงเวลาเราในโค้งหนักๆเล่นโค้งหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้
มันไม่เห็นผลขนาดนั้นอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ไปศาสตร์
test track ด้วยเนาะ จริงๆ test track เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันชัดเจนระหว่าง
อ่าฮะ
Torsion Beam กับ multi-link
อือฮึ
เสียงเทอร์โบออกมาชัดเจนเลย
เสียงมันมันนะ
มันนะ
ไม่คิดว่ามาจากเครื่อง 1,300 อ่ะ
คือเบนซ์เป็นรถที่เครื่องเป็นรถคันนี้เครื่องมันจริงๆ
เฮ้ย
ได้ยินนะปล่อยก็ได้ยินเสียง wastegate
เออเออเออ blow off
คือขับเร็วก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่มั่นคงนะคันนี้
อืม
ตอนแรกที่ผมลองที่ผมไปรีวิวอะก็คือเอ้ยเป็นรถที่ขับมันนะคันนี้ A Class อะ
ขอ complain เรื่องจอนิดนึงคือ ตอนนี้คือผมเห็นคุณในจอแบบชัดมากอะ <laughs> มันเหมือนเป็นกระจกเลยอะ มันสะท้อน
เพราะว่ามันเป็นจอแบบถ้าเป็นแบบพวก
สะท้อนมากไปหน่อย
S Class หรือพวก E Class อะมันจะมีที่บังข้างบนไงแต่พอเป็นตัวเล็กอะมันจะเป็นเปิดโล่งๆเลยทำให้มันสะท้อนชัดเจน
เออใช่ อันนี้มันไม่มีแดดเอ้ยมันไม่มีที่บังแดดใช่ไหมอืม แต่ก็คือจอมันสว่างนี่แหละอันนี้คือว่าไม่ได้มันก็ยังชัดอยู่
ถามว่าสว่างจนใช้งานไม่ได้เลยไหมก็ไม่ ก็ยังใช้งานได้
หมายถึงว่ามันสว่างดีไงถึงแดดจะจ้ายังไงก็ยังมองเห็น
ใช่
โอเคก็คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับใน BM กันบ้างนะครับแบบ
ซีรีส์2 กันบ้าง
head to head ไปเลย ดีดนิ้วไหม
เด็ด
ดีดไม่เป็นนะ
จริงปะเนี่ย
เออมึงดีดดิ
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน BMW 220i Gran Coupe
ครับ aspect ที่เราจะพูดก็เดิมๆครับเหมือนกันกับของ A class นะฮะ
เทียบกัน
เทียบกัน head to head
ง่ายๆอย่างแรกเลยก็คือ
ความแรง
เป็นเครื่อง4สูบ
อืม
2ลิตร จริงแรงม้าต่างกัน30แรงม้าเอาง่ายๆแต่ความรู้สึกไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าคันนี้ยังรู้สึกว่า แปลกทั้งที่เป็น BM แล้วก็เป็นรถที่สูทรงสปอร์ตนะแต่ว่ามีความ เรียกว่าอะไรอะมีความแบบสุขุมกว่าเบนซ์นิดนึง
ไอตัวจิ๋วนี่มันดูแบบ
มันดูจี๊ดอะ
มันดูแบบเจ็ดจี๊ดจิ๋วจี๊ด
มันแบบว่าเครื่องมันก็แบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาคันนี้แบบว่า
อืม
มันก็แรงอยู่ดึงอยู่แต่ว่ามันไม่มีเสียงแบบ feel แบบเสียงอย่างเช่นเสียง wastegate อะไรที่มันดังฟู่ฟู่ฟู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่รู้สึกว่าเสียงในรถมันไม่ได้แบบมันขนาดนั้น
ใช่
แต่เสียงคันนี้จากข้างนอกอ่ะมันดังนะเพราะว่าตอนที่
เพราะมัน frameless
อืม
ด้วย
ด้วยใช่
ระบบความปลอดภัยอื่นๆเนี่ยก็ ไม่ค่อยเยอะเหมือนกัน
เข้ากัน
ใช่ ไม่มี Blind Spot Assist Head Up Display ไม่มีกล้องเป็นกล้องหลังอย่างเดียว ไม่ใช่กล้อง 360
ก็เพียงพอสำหรับรถคันเล็ก
อืม
แล้วก็ให้ Cruise Control with Braking Function
จริงเขาบอกว่าเวลามันใช้งานเนี่ยคือใช้ตอนเข้าโค้ง พอเข้าโค้งที่มันแบบแคบหน่อยเนี่ยความเร็วจะลดลงให้เอง
อืม แต่รู้สึกว่าที่ใช้มามันยังไม่แสดงอาการให้เห็นเลย
อืม ใช้ถูกป่าวะ ลองใช้สิ
คือจริงๆรู้สึกว่า ถามว่ามันยังเป็น Ultimate Driving Machine อยู่ไหม ถามว่ามันยังเป็น Ultimate Driving Machine อยู่ไหม
ก็เป็น BM หนึ่งคัน
คือรู้สึกว่ามันซ่อนความเป็นขับหน้าได้บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่หมดอยู่ดีอะคือมันก็ยังเป็นรถขับหน้าธรรมดาธรรมดาคันหนึ่ง
แต่เขาก็ซ่อนได้ดีนะ
อืม คือเหมือนพวงมาลัยก็ยังแบบสมมติตอนเร็วๆมากๆก็ยังมีtorque steer อยู่ให้เห็น เพราะว่าคันนี้ก็เป็นรถที่แบบก็แรงบิดก็ค่อนข้างแบบก็ถือว่าเยอะนะ 280
ยิ่งเวลาตอน drag อ่ะก็คือเหยียบออกไปเนี่ยล้อหน้าตะกุยชัดเจนใช่ต้องแบบต้องเล่นกึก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 
เออตะกุยตะกุยอย่างนี้เลย นะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่าง M Sport ก็ แข็งกระด้างหน่อย แต่ว่าไม่ได้ขนาดพวกแบบรถพวกซีรีส์3ซีรีส์4ที่เป็นช่วงล่าง M Sport อ่ะ อันนี้คือรู้สึกว่ามันยังขับสบายกว่า
อืม
แต่ก็พวก bumpy road อะไรเงี้ยคือเจอ
ก็ตุกกักกึกกักกึกกักอยู่นะ
แล้วแบบก็คือไม่นุ่มเท่าเบนซ์อะเอาว่างั้นเถอะ
Carbustion ได้สรุปสิ่งที่อัปเดตมาให้แล้วครับ เบาะหน้าฝั่งคนนั่งของ A200 ที่รีวิวไปเป็นเบาะแบบปั๊มมือ ในขณะที่ BMW ให้เบาะไฟฟ้ามาเลยทั้งสองข้าง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ใน A200 Model Year 2021 ได้เพิ่มเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วในฝั่งคนนั่ง แต่อีกสิ่งที่ Benz ก็ยังแพ้อยู่ก็คือแอร์หลังครับ อาจจะมีเพิ่มมาทีหลังก็ได้ แต่ขับก่อนก็รอก่อนครับผมสำหรับค่าตัว A200 อยู่ที่ 2,150,000 บาท ส่วน Series 2 Gran Coupe อยู่ที่ 2,169,000 บาท ก็ต่างกันอยู่ 19,000 บาทเองครับ เพื่อนๆลองไปดูคันจริง และอย่าเพิ่งเชื่อเรา ไปลองขับก่อนครับ แล้วเลือกคันไหนคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับ สุดท้ายขอขายของอีกครั้งว่า Drag Race จะมาใน EP ถัดไป กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม Carbustion ขอขอบคุณ Primus Autohaus BMW Thailand และวิดีโอ Rolling สวยๆ จาก Fourtografer ใครสนใจรูปและวิดีโอสวยๆ เรียนเชิญเลยครับ และสำหรับใครที่สนใจที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง Carbustion ก็สามารถติดต่อได้ตาม contact ตามนี้เลยครับผม